จักก่อน
ลองเบิ่งเนาะ
ครับ
ถ้ามันเปลี่ยนอาชีพจากคอนวอย ถือถือแค้นมาเนาะมาคืนยากนำแต่เนาะบัด
โอ้จังหวะ ละดวงเอ้ยเพิ่นว่าดวงของข้ากลับมาลำนำพอ ชีวิตจริงผมนอทวีพรมากล่าวเอาแม่ลาเอาทิมแต่โดนโอ้ย เดี๋ยวนี้อายุพ้นยี่สิบผ่านนอปีปลาย พอสินชัยเพียรถนอมกอมแย่งคันแรงเศร้า พอขัดเก่าถนอมเลี้ยงจนเคียงกาได้ลำคัว ขวัญใจเพชรพลทองวงผมอยู่ ผู้คำผิวผู้ก่อตั้งยังข้ออ่องขายดังเดิมโอ้ย พอสินชัยคือหัวใจที่เริ่มสอนบทบาทวาทศิลป์ ผมก็ยินดีรับพออยากแสงโอ้ยเป็นดาวรุ่ง ป้าหรือลุง พร้อมคุณตาแม่ยายด้วยสาวคนสวยจำได้ โอ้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  บ่ ทวีพรผู้รูปหล่อขอเป็นแฟนสาวหน้าหาน ยามเมื่อ บาน เออ แม่นละจมหาหน้าคนฟังโอ้โอ้โอ้ย โอ้ยนอ โอ้ย เอ้ยแฟนหมอลำเอ้ย
ไปนำหมอลำดูจนจื้อก่อนลำเลย
โอ้ขนาดคอนวอยเด้เนี่ย
คอนวอยเด้นี่
คอนวอยเด้
ไปไปไปเฮ็ดเวียกเจ้าของเขาจะให้เอาเลย
ไปแล้วครับ ขนาดคอนวอย ฝากงานครับพี่น้อง